สมรักษ์เผยไม่รู้โดนถ่ายรูปตอนหลับ ถามใครแบล็กเมล์ ชี้หย่าเมียสองเดือนแล้ว ตอนนี้ไม่อยากพูดเยอะเพราะน้องก็เด็ก จากกรณีนางสาวเออายุ สิบเจ็ด ปี เข้าแจ้งความที่สภ.ขอนแก่น อ้างถูกอดีตนักมวยชื่อดัง พาเข้าโรงแรม แล้วลงมือกระทำอนาจารหลังรู้จักกันที่ผับแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น ก่อนสมรักษ์คำสิงห์ อดีตนักชกเหรียญทองโอลิมปิก จะออกมาเปิดเผยว่าไม่ได้ข่มขืน ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเด็กอายุเพิ่ง สิบเจ็ด ปี ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พันตำรวจเอกยศวัฒน์แก้วสืบธนิต ผู้กำกับสภ.เมืองขอนแก่น เปิดเผยว่านางสาวเอ อายุประมาณ สิบเจ็ด ปี สิบ เดือน เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน แจ้งความร้องทุกข์ว่าถูกนายสมรักษ์พาไปเพื่อทำอนาจาร พนักงานสอบสวนเวรสภ.เมืองขอนแก่น ได้รับคำร้องทุกข์และสอบปากคำ เบื้องต้น สอบปากคำแล้ว เพื่อนที่เป็นคนไปรับตัวของนางสาวเอ จากโรงแรมไว้เป็นพยาน และพนักงานสอบสวนทำหนังสือพร้อมส่งตัวนางสาวเอ ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลขอนแก่น นอกจากนี้ยังสอบสวนเพิ่มเติม ซึ่งเป็นเพื่อนนางสาวเอ พร้อมส่งตัวผู้เสียหายไปพบแพทย์ ด้านนายสมรักษ์คำสิงห์เผยว่าวันเกิดเหตุไปเที่ยวร้านอาหารตามภาษา ส่วนฝ่ายหญิงก็มากันเป็นกลุ่มของเขา แต่มานั่งสังสรรค์ที่โต๊ะของตน ก่อนจะตามตนไปที่โรงแรม ยอมรับเมื่อไปถึงโรงแรมแล้วมีการกอดหอมและถอดเสื้อผ้า แต่ยังไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กัน เพราะถามฝ่ายหญิงว่าอายุเท่าไหร่ เมื่อฝ่ายหญิงตอบว่าอายุ สิบเจ็ด ปี ตนก็สะดุ้งและรีบบอกว่าไม่ได้ไม่ได้หนูพักผ่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปส่ง จากนั้นตนก็หลับไป แต่ไม่รู้ว่าฝ่ายหญิงถ่ายรูปตนตอนหลับไว้ และไปแจ้งความไม่รู้ใครแบล็กเมล์ใคร สำหรับเรื่องการฉุดกระชากขึ้นรถนั้น ไม่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น เพราะมีกล้องวงจรปิดอยู่แล้ว ยืนยันไม่มีการฉุดกระชาก ตนเองไม่อยากพูดเยอะ เพราะน้องก็ยังเป็นเด็ก นอกจากนี้ตนได้เซ็นใบหย่ากับภรรยาประมาณสองเดือนกว่าแล้ว ได้เปิดเผยเรื่องราวอีกว่าตอนนี้ไม่อยากพูดอะไร เป็นเรื่องของทนาย สภาพจิตใจตอนนี้ย่ำแย่ เพราะไม่คิดว่าจะเกิดอะไรแบบนี้ วันเกิดเหตุก็ไปถ่ายงานที่ขอนแก่น แล้วก็ไปกินเหล้าที่ผับของเพื่อน ยืนยันว่าไม่ได้ข่มขืนใคร ไม่ได้ฉุดกระชากใคร ขณะที่ลูกสาวก็ให้กำลังใจอยู่นิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร